นึ่งข้าวสุกแล้วจ้าพี่น้องได้เวลาแล้วจ้ะ จ้าหวดข้าวเป็นหยังจังเอาด่างมาห้องกับแบบนี้แหละจ้ะ เฮานึ่งข้าวสุกแล้วนึ่งสุกซ้ำเฮากินพุ่นเด้อพี่น้อง น้ำจ้ะนี่ น้ำสะอาดเทลงไปล้างเลยจ้ะ เทลงไปล้างออกจ้ะ ข้าวเฮาสิได้ทอดสวยจ้ะสิได้บ่ติดสิได้บ่เหนียวเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้แหละจ้ะ นี่จ้ะคีบเฮาก็ เฮาก็ใส่น้ำมันอ่าทาจักหน้อยจ้ะทาให้มันลื่นจักหน้อย จ้ะเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ ตักเอาเข้ามาประมาณครึ่ง ประมาณครึ่งเนาะจ้ะเนาะครึ่งวง จ้ะ ก็กดเลยจ้ะใส่ตรงนี้ที่เฮ็ดสีเค็งๆนะจ้ะกดลงไปเลยจ้ะ ประมาณนี้จ้ะเฮาก็มาใส่กระด้งไว้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปตากไว้จักสองมื้อจ้ะแดดดีก็สิกรอบดีพองดีเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็สิออกยากจักหน่อยเพราะว่ายายรีบ่ค่อยได้เฮ็ดจ้ะบ่ค่อยได้เฮ็ดมันก็เลย บ่ต้องเอาเต็มวงเลยจ้ะมันจะหนา เดี๋ยวเฮากดไปมันก็อันนี้เองจ้ะ เป็นอาชีพที่ดีจ้ะ เฮ็ดง่ายจ้ะ ข้าวเฮาก็ยายรีก็แช่ไว้แต่มื้อคืนพุ่นละจ้ะ ซ้ำเฮาบ้านเฮาก็เอิ้นมาข้าวเนาะจ้ะเนาะมาข้าวไว้ทะหนึ่งนั่นล่ะจ้ะ มาข้าวไว้ทะหนึ่งกินนั่นแหละ ก็สิประมาณ สามคลิปเนาะจ้ะจังค่อยสิจบ จ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดตามเอาเด้อจ้ะเด้อก็สิมีขั้นตอนทอดเนาะจ้ะแล้วก็ขั้นตอนเฮ็ดน้ำตาลเนาะจ้ะ เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลปี๊บเลยจ้ะน้ำตาลมะพร้าวเฮานี่แหละ สูตรยายรีก็สิบ่ใส่แปะแซ่เนาะจ้ะคันใส่แปะแซ่มันก็ ติด ติดฟันจ้ะสีสวยก็จริงแต่ว่ามันติดฟันจ้ะ เฮ็ดแป๊บเดียวจ้ะตอนยายรีเฮ็ดขายเนาะจ้ะประมาณ มื้อละเป็นสิบหวดพุ่นละจ้ะยายรีเฮ็ด เฮ็ดง่ายป่ะจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยากเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายสุดเลยจ้ะอุปกรณ์ก็ง่าย ข้าวเฮาก็มีเนาะจ้ะ ยายรีเฮ็ดก็บ่เคยได้ซื้อข้าวเนาะจ้ะเพราะว่ายายรีก็เฮ็ดนา เห็นแล้วเนาะพี่น้อง ว่าเฮ็ดง่ายเอาไปเป็นอาชีพ เนี่ยจ้ะเฮาก็มาตากจังซี่ล่ะจ้ะใส่กระด้ง ก็สิไปตากแดดจ้ะประมาณนี้ โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องยายรีก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ